โรงพยาบาลศิริราช เป็นโรงพยาบาลที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย และแน่นอนว่ามีเรื่องเล่าหลอนๆมากมาย โดยเฉพาะตึกผู้ป่วยเก่าที่ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ว เจ้าหน้าที่เล่าว่า บางคืนเมื่อเดินตรวจตึก จะได้ยินเสียงลากสายน้ำเกลือไปตามโถง แม้ทั้งตึกจะว่างเปล่า บางครั้งเห็นเงาคนไข้ผอมซีด นั่งอยู่บนรถเข็น พอเข้าไปใกล้ กลับหายไปทันที มีพยาบาลรุ่นพี่เล่าว่า ตอนขึ้นเวรดึก เธอเข้าไปเก็บของที่ห้องพักว่าง แต่กลับเห็นคนไข้ผู้หญิงผมยาว นั่งหันหลังอยู่บนเตียง พอเรียกไม่มีเสียงตอบ พอเดินอ้อมไปดู กลับพบว่าไม่มีหัว แม้ปัจจุบันตึกนี้ถูกปิด แต่จนถึงทุกวันนี้ คนงานที่เข้าไปบูรณะ ยังยืนยันตรงกันว่า เคยได้ยินเสียงคนคร่ำครวญเบาๆมาจากเตียงที่ไม่มีใครนอน และเสียงนั้นเหมือนยังคงก้องอยู่ทุกค่ำคืน